ปริศนาแห่งหินราชสีห์มหานครบนยอดผาที่ถูกลืมเลือน จากภาพที่เราหนอบนยอดผาหินขนาดมหึมาที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางป่าเขียวขจีแห่งนี้ เคยมีสิ่งก่อสร้างอันน่าทึ่งตั้งอยู่ มันคืออะไรกันแน่ และใครกันที่สร้างมันขึ้นมาบนยอดผาที่ดูเหมือนจะเข้าถึงได้ยากเช่นนี้ นี่คือเรื่องราวของสิกิริยา หรือที่รู้จักกันในนาม หินราชสีห์มรดกโลกอันล้ำค่าของประเทศศรีลังกา กำเนิดปริศนา อดีตที่ถูกซ่อนไว้บนยอดผา ย้อนกลับไปในราวคริสตศตวรรษที่ 5 นะ ดินแดนที่เต็มไปด้วยตำนานและเรื่องเล่าขาน กษัตริย์ผู้หนึ่งนามว่า กัสสปะ ขึ้นครองราชย์ด้วยความชอบธรรมที่ยังคงเป็นที่ถกเถียง พระองค์ได้ตัดสินใจสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ ไม่ใช่บนพื้นราบอันอุดมสมบูรณ์ หากแต่เลือกสร้างบนยอดผาหินที่สูงชันแห่งนี้ ป้อมปราการแห่งความหวาดระแวง บ้างก็ว่ากษัตริย์กัสสปะทรงหวาดระแวงพระอนุชาต่างมารดาโมคคัลลานะ ที่หลบหนีไปอินเดียเพื่อรวบรวมไพร่พลกลับมาทวงบัลลังก์ พระองค์จึงทรงสร้างป้อมปราการบนฟ้าที่ยากจะเข้าถึงนี้ขึ้น สวรรค์บนดิน อีกกระแสหนึ่งเชื่อว่ากัสสปะทรงเป็นกษัตริย์ที่มีความสนใจในศิลปะและสุนทรียภาพอย่างยิ่ง พระองค์ทรงต้องการสร้างอาณาจักรที่งดงามราวกับสวรรค์บนโลก ที่เต็มไปด้วยสวนน้ำอันวิจิตร ภาพจิตรกรรมฝาผนัง และสถาปัตยกรรมอันล้ำสมัย ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด สิ่งที่เกิดขึ้นคือการเนรมิตผาหินแห่งนี้ให้กลายเป็นมหานครอันน่าอัศจรรย์ การไขปริศนา มหานครแห่งสถาปัตยกรรมและศิลปะ เมื่อคุณมองภาพ คุณจะเห็นว่าบนยอดผานั้นไม่ได้มีเพียงแค่ซากปรักหักพัง แต่เป็นผังเมืองที่ซับซ้อน สิ่งที่น่าสนใจและเป็นที่มาของชื่อหินราชสีห์คือทางเข้าสู่ส่วนบนของผานั้น เดิมทีเคยมีโครงสร้างขนาดใหญ่เป็นรูปสิงโตหมอบ โดยนักท่องเที่ยวจะต้องเดินผ่านกรงเล็บของสิงโตขึ้นไป ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ส่วนอุ้งเท้าของสิงโตให้เห็นเท่านั้น บทสรุปของปริศนา จุดจบที่น่าเศร้าและมรดกที่คงอยู่ เรื่องราวของสิกิริยาจบลงด้วยโศกนาฏกรรม กษัตริย์กัสสปะต้องเผชิญหน้ากับกองทัพของพระอนุชาโมคคัลลานะในการรบครั้งสุดท้าย และทรงเลือกที่จะจบชีวิตลงด้วยพระองค์เอง หลังจากนั้นสิกิริยาก็ถูกทอดทิ้งและกลายเป็นอารามทางพุทธศาสนาอยู่ช่วงหนึ่ง ก่อนจะถูกกลืนหายไปในผืนป่า และถูกค้นพบอีกครั้งโดยนักโบราณคดีในช่วงคริสตศตวรรษที่ 19